สวัสดีครับ เรื่องราวของ jas สามสิบเก้า Gripen เป็นหัวข้อข่าวในต่างประเทศน้อยมาก ต้องยอมรับว่าความสนใจที่มีต่อ Gripen มีน้อย หลังจากไม่ประสบความสำเร็จในการทำตลาดต่างประเทศ แต่ว่าในประเทศไทย Gripen เป็นเครื่องบินที่ได้รับความสนใจ เพราะว่าไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ซื้อ Gripen เข้าประจำการ ความเป็นมาของ Gripen ก็คือ สวีเดนต้องการสร้างเครื่องบินรบ แต่ว่าเทคโนโลยีในประเทศไม่พอ สวีเดนวางตัวเป็นกลาง ไม่อยากซื้อเครื่องบินสำเร็จรูปจากสหรัฐหรือว่ายุโรป หรือตั้งโครงการผลิตเอง อาการมันเหมือนกับเกาหลีใต้ที่สร้าง เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด คิดว่าจะผลิตเองในประเทศได้ ไปไปมาๆต้องนำเข้าอุปกรณ์หลายอย่าง พยายามผลิตเองก็คุณภาพต่ำ ก็กลายเป็นนำเข้าดีกว่า แบบของ Gripen ก็เอามาจากแบบที่สหรัฐไม่เอาแล้ว เอามาปรับปรุง ก็คือแบบของ เอฟ ยี่สิบ เขาว่ากันแบบนั้น เพราะว่าสวีเดนตั้งใจใช้เครื่องยนต์จากสหรัฐ เพราะว่าสวีเดนผลิตเองให้มีคุณภาพไม่ได้ แน่นอนว่าสวีเดนเคยผลิตเครื่องบินเองมาก่อน และรู้ว่าทั้งการออกแบบทั้งเครื่องยนต์สู้คนอื่นไม่ได้ ก็ไม่ฝืนทำเอง จริงๆของที่ผลิตจากสวีเดนไม่ได้ด้อยมาก แต่ว่าการออกแบบเป็นปัญหาของสวีเดน มุมมองของสวีเดนขาดความอ่อนช้อย ทั้งรถยนต์ทั้งเครื่องบิน แต่ว่าอุปกรณ์ภายในค่อนข้างดี มันแก้ไม่ค่อยจะได้ เพราะรูปแบบความคิดไม่สามารถเปลี่ยนได้แบบง่ายๆ ถ้าให้สวีเดนออกแบบก็ไม่ต่างจากเดิม นำเข้ามาปรับปรุงดีกว่า จะได้ออกจากกรอบของตัวเอง ไม่งั้น Gripen ก็คงเบอะบะเหมือนกับรุ่นพี่ คงไม่เพียวลมแบบนี้ แต่ว่าสวีเดนก็ยังติดปีกคานาดให้กับ Gripen เพราะเชื่อว่ามีประโยชน์ติดนิสัยเดิม ยังคงเอกลักษณ์ไว้ทำไปทำมาสวีเดนนำเข้าอุปกรณ์เกือบทั้งหมด เอามาทำเป็น Gripen ทำให้ต้นทุนแพงมาก เช่นเดียวกับ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ของเกาหลีใต้ ซึ่งนำเข้าอุปกรณ์เกือบทั้งหมดเหมือนกัน นี่คือความเจ็บของประเทศที่อยากมีเครื่องบินเป็นของตัวเอง อินเดียกับเตจัสก็ชะตากรรมเดียวกัน นำเข้าเกือบทั้งหมด ราคาแพงไม่คุ้ม ซื้อเขาถูกกว่า แต่ว่ามันถลำตัวไปแล้ว ช่วงก่อนมีข่าวว่าอินเดียเชียร์ให้ไทยซื้อ Gripen ว่า Gripen เป็นเครื่องบินที่ดี แต่ว่าอินเดียไม่ซื้อ Gripen เพราะรู้ดีกับเตจัส สวีเดนก็เคยเสนอ Gripen ให้กับอินเดีย เหมือนเอามะพร้าวไปขายสวน อินเดียเจ็บกับเตจัสอยู่ รู้ซึ้งถึงคำว่าเครื่องบินจุดประกอบเป็นอย่างดีนะครับ ในเอเชียมีประเทศไทยประเทศเดียวที่มี Gripen ด้วยความจำเป็นทางการเมือง หลายคนบอกว่า Gripen มันเหมาะกับประเทศเล็กๆ ที่มีพื้นที่ไม่กว้างมาก ก็เกิดคำถามว่าแล้วทำไมอิสราเอลประเทศเล็กกว่าไทยอีก ทำไมไม่เอา Gripen คำตอบก็คือสมรรถนะในการบินในการบรรทุก Gripen ค่อนข้างด้อย จะไปแบก jdam สองพัน ปอนด์ไปถล่มฮามาส ไปถล่มฮิซบอลเลาะห์ไปถล่มฮูตี เหมือนกับ f สิบหก ไอ ทำไม่ได้ Gripen หลังแอนบินไม่ถึงด้วย Gripen ก็เลยมียุทธวิธีเฉพาะ เน้นล่าเป็นฝูง Data Link ก็เพื่อลบจุดด้อย เทียบให้เห็นภาพคือ f 16 f 16 เหมือนกับเสือดาวสิงโตที่ล่าคนเดียวได้ ล่าเป็นฝูงก็ได้ มีลำหักลำโค่น ส่วน Gripen ตัวเล็กเหมือนกับหมาป่า ต้องล่าเป็นฝูง ตอดเล็กตอดน้อยเท่านั้น อยู่ในอาณาเขตออกนอกอาณาเขตไม่ได้ แอดมินต้องการอธิบายให้เข้าใจ ภูมิหลังของ Gripen แต่ก่อนแอดมินมอง Gripen เป็นเครื่องบินที่ดี เรื่องอุปกรณ์และก็ยุทธวิธีตั้งรับของสวีเดน ที่หันหน้าเข้าหารัสเซีย สู้แบบหน้าเดียวได้ดี วางแผนได้ดี แต่ว่าพอมาเห็นกองเชียร์เผด็จการไปเชียร์ Gripen แบบไม่เข้าใจงานมากนัก เชียร์จนเกินไป แอดมินก็อยากอธิบายตรงๆ อยู่กับความจริง จากเฉยๆกับ Gripen กลายเป็นฮะกับ Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินมหาเทพไปเฉย ในอนุตตรประเทศ จากลูกกอกบูชากันจนเป็นมหาเทพสุด เทพแห่งเทือกเขาโอลิมปัส ผู้เป็นพ่อของเทพอพอลโล Gripen เป็นทางเลือกของประเทศที่มีปัญหากับสหรัฐทางการเมือง ก็เข้าหาสวีเดน ซึ่งวางตัวเป็นกลางในตอนนั้น เช่นแอฟริกาใต้กับบราซิล อันนี้เป็นต้น ในสเปค Gripen สามารถใช้อาวุธของตะวันตกได้หลายอย่าง ทั้งแอมแรม ทั้งเมดิเออร์ แต่ว่าอาวุธเหล่านี้สวีเดนไม่ได้ผลิตเอง การจะซื้อต้องไปขออนุญาตสหรัฐ ในส่วน เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอมแรม และไปขอกลุ่มยุโรป ในส่วนของเมดิเออร์ สวีเดนตัดสินใจเองไม่ได้ นอกจากอาวุธที่สวีเดนผลิตเอง อย่าง อาร์ บี เอช สิบห้า สิ่งที่ต้องติดตามคือ แต่ก่อนไทยเอา Gripen ไปซ้อมรบกับจีนได้ แต่ว่าตอนนี้สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตแล้ว จะยังอนุญาตให้ไทยเอา Gripen ไปซ้อมรบกับจีนได้ไหม ก็ต้องติดตามต่อไป เพราะว่ายังไงไทยต้องขออนุญาตสวีเดนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวของสวีเดนเองในการใช้งาน Gripen ในอนาคตไม่รู้ว่าสวีเดนจะไปซื้อเครื่องบินจากสหรัฐลำไหนหรือไม่ แต่ว่า Gripen ที่มีสวีเดนต้องใช้ไปจนหมดอายุ และก็ทยอยปลด ที่ผ่านมาตัวของสวีเดนถูกจำกัดการเข้าถึงอาวุธหลายอย่างของตะวันตก ถึงแม้ว่าสวีเดนจะผลิตเองได้บางส่วน แต่ว่าบางอย่างก็ไม่ได้มาตรฐานเนโต โดยความที่สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตแล้ว สวีเดนจึงถูกปลดล็อกให้เข้าถึงอาวุธของเนโตได้มากขึ้น เพื่อให้เข้ามาตรฐานของเนโต โดยเฉพาะอาวุธโจมตีภาคพื้น ปกติสวีเดนเน้นไปที่ อาร์ บี เอส สิบห้า ซึ่งเป็นอาวุธโจมตีเรือผิวน้ำ เพราะว่าสวีเดนคิดจะตั้งรับกับรัสเซียเท่านั้น แต่ว่าสวีเดนเขาเป็นสมาชิกของเนโตแล้ว ต้องสามารถไปช่วยงานเนโตในพื้นที่อื่นได้ด้วย การโจมตีภาคพื้นก็สำคัญ ล่าสุดสวีเดนลงนามจัดหา mk-82 เข้ามาเพิ่มความสามารถของ Gripen mk-82 เป็นอาวุธปล่อยจากอากาศสู่พื้น น้ำหนัก ห้าร้อย ปอนด์ หรือว่าประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่ง mk-82 สามารถไปติดชุดคิดเป็น gbu 38 JDAM นำวิถีด้วย จี พี เอส ได้ ซึ่งสวีเดนจำเป็นต้องใช้อาวุธเนโตให้ได้ แต่ก่อน Gripen ของสวีเดนไม่มีอาวุธพวกนี้ เขาไม่ให้ เพราะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกของเนโต Gripen ในสเปคใช้อาวุธของตะวันตกได้หมด แต่ว่าชีวิตจริงเข้าไม่ถึงไม่ได้ จนสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตถึงมีโอกาสเข้าถึงอาวุธของเนโตนี่คือ jdam ลูกแรกที่ Gripen จะได้สัมผัสเป็นครั้งแรกในชีวิต อธิบายเพิ่มเติม jdam ก็คืออาวุธปล่อยธรรมดาที่มีการติดชุดปีกชุดคีบที่สามารถปรับทิศทางได้ ประเทศไทยไม่มี jdam เพราะว่าสหรัฐเลือกที่จะขายให้ไม่ได้ให้ใครก็ได้ ครั้งนี้สวีเดนซื้อ mk-82 มา หนึ่งร้อย ล้านโครนสวีเดน มีการประมาณการว่าสวีเดนจะได้ mk-82 ประมาณ ห้าร้อย ลูก ก่อนหน้านี้สวีเดนเพิ่งจะได้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี แปด ที่มีระยะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร พอสวีเดนเข้าเนโต้ปุ๊บเริ่มได้อาวุธดีๆ ถามว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร สวีเดนก็ถูกจำกัดอาวุธเหมือนกัน มีแค่ระยะใกล้รุ่นล่างๆ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ตอนนี้ได้เยอะขึ้น เฉพาะ Gripen ของสวีเดนนะครับ ส่วน Gripen ประเทศอื่นยังไม่ได้ ข่าวสวีเดนได้ mk-82 เป็นครั้งแรก มันมาพร้อมกับสหรัฐส่ง mk-84 ให้กับอิสราเอล mk-82 ของสวีเดน น้ำหนัก ห้าร้อย ปอนด์ หรือว่าประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม mk-84 ของอิสราเอล น้ำหนัก สองพัน ปอนด์ หรือว่าประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัม มีคำถามว่าทำไมสวีเดนได้แค่ ห้าร้อย ปอนด์ ลูกเล็กกว่าของอิสราเอลเยอะ ทำไมเนโต้ไม่เอา สองพัน ปอนด์ให้กับสวีเดน สหรัฐส่ง mk-84 สองพัน ปอนด์ให้กับอิสราเอล เอาไปใช้กับ f 16 f สิบห้า ซึ่งสามารถใช้ได้แบกไหว ส่วน Gripen ตัวเล็ก ถามว่าแบก สองพัน ปอนด์ได้ไหม มันก็ไหวอยู่ แต่ว่าประสิทธิภาพมันหนักเกิน มันส่งผลถึงความคล่อง ความปลอดภัย รวมถึงพิสัยการบินด้วย เลยให้ mk-82 ห้าร้อย ปอนด์กับ Gripen ดีกว่านะครับ มันเหมาะสมกว่า ก็ต้องยอมรับว่า f 16 กับ Gripen สมรรถนะต่างกันเยอะเกือบครึ่ง จุดมุ่งหมายในการให้ mk-82 กับสวีเดน เอาไปติดกับ Gripen ในครั้งนี้ เนโต้ก็หวังให้ Gripen เป็นตัวเสริมเป็นผู้ช่วย ไม่ได้หวังให้ไปเป็นตัวหลัก เช่นสมมติว่าเนโต้มีสงคราม เนโต้ก็ส่งพวก เอฟ สิบห้า อี พวก f 16 บุกโจมตีภาคพื้นจุดใหญ่ๆด้วยลูกใหญ่ๆ ส่วนฐานเล็กๆ ก็ให้พวกลาฟาวไทฟูน Gripen ตามเก็บงาน ที่ผ่านมาสงครามอัฟกานิสถาน พวกลาฟาวไทฟูนก็รับงานเก็บงานเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาแล้ว คราวนี้ก็จะได้ Gripen มาช่วยด้วย mk-82 ห้าร้อย ปอนด์ ถามว่า Gripen ของไทยมีโอกาสได้ mk-82 ห้าร้อย ปอนด์ไหม เมื่อสวีเดนได้แล้วแบบนี้ แน่นอนว่าตอนนี้หลายคนคิดถึงว้าแดง คราวก่อนจะเอา f 16 ติด jdam ไปถล่มว้าแดง สืบไปสืบมาไทยไม่มี jdam ฝันค้างเสียฟอร์ม คราวนี้มาหวังกับ Gripen ได้ไหม มีการทดสอบบินขึ้นลงตามสนามบินเล็ก แล้วก็จะบินทดสอบตามถนนหลวงด้วย Gripen ไปถล่มว้าแดงได้ไหม ได้ mk-82 ห้าร้อย ปอนด์ก็พอแล้ว Gripen ไทยยังไม่น่าจะได้ mk-82 เพราะคนละบริบทกับสวีเดนที่เป็นสมาชิกของเนโตสวีเดนไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเรื่องอาวุธให้กับ Gripen เป็นสหรัฐที่พิจารณาว่าจะให้อะไรกับใคร ตอนนี้ไทยไม่ต้องหวังโจมตีใครด้วยอาวุธ แค่ตัดไฟฟ้า ตัดสายอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนให้ได้ก่อน แล้วค่อยว่ากันนะครับ